สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Poppy Playtime Chapter 2 อีกเช่นเคยผมนะ จาก part ที่แล้วเราก็ผ่านตรงนี้ไปแล้วใช่เหรอ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปใหม่ก็ได้มั้ง มันคงไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหม มัน save ไว้ตรงนี้ผมนะ ผมต้องเดินไปใหม่ไม่เป็นไร แป๊บๆก็ออกได้แล้วอ่ะตรงนี้เปิดได้ด้วยเหรอ ออกก็อันเดิมโอเค เรามาถึงอันที่3ก็ผมนะของการ ทำ quest หรือเกมของมัมมี่
Preparing for departure in 3, 2, 1.
นั่นเสียงรถไฟคุณเธอเหรอ <laughs> ขี้ขู่เหลือเกิน ตัวชมพูนี่เสียงขี้ขู่ใช้ได้เนี่ย
Jeez, have you played these before? You're so good.
เคยเล่นมา ก่อนเปล่า
Looks like you're ready for the final game,
เนี่ยใช้ได้เลยนะเราแน่นอนป้าไอ้มัมมี่
Statues! Follow Mommy down the stairs one last time.
อ่าฮะ
I hope you had a fun day at the game station. See you next time.
Game Station โอเค ตรงกลางนั่นเลยใช่ไหมแอะอ้าวเอาตรงนี้เหรอ โอเค ผมเทพอยู่แล้วมัมมี่โอ้นี่อะไรทำอะไรอ่ะ คืออะไร เละ ฮะ นี่ดึงไง เอ๊ะ ผมต้องทำอะไรนี่ ฮะ ขึ้นสีแดงนี่คืออะไร ดึงอ๋อดึงสองอันป่ะอ๋อต้องดึงเอง เพราะว่าแม่งไม่ยอมเปิดปกติจะเปิดออโต้เวรกรรมจริงโอเคไม่เป็นไร งั้นก็มา อีเวนต์สุดท้ายอะไรรอเราอยู่ผมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า chapter 2นี่จะยาวประมาณไหนเนี่ย เอ๊ะ มีทางแยกนี่เครื่องอะไรอะ เครื่องอะไร พารามิเตอร์แบตเตอรี่ ไม่มีอะไรมั้ง อู้มีของมากมายผมเนี่ย โอ้ Hungry to learn กระหายที่จะเรียนรู้เรียนรู้เรื่องอะไร ไอตัวหนอนอีกแล้วเหรออ่ะ
Do you want to play with PJ?
ดึงมานี่โอ้ มันมีไฟแล้ว ก็นี่ปึ๊บเอามาแล้วก็แปะ แล้วมันคืออะไร อ้อข้างบน แล้วก็จะโห what the fuck เดี๋ยวนะโอ้โหมันมีปลั๊กตรงนั้นแล้วก็น่าจะตรงนั้นก็จะมีเดี๋ยว ฮึบดึงขึ้นไป โอ้โหเคล มันมีต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างเหรอ What the fuck รอบนี้มาโหดนะผมเนี่ย ดึงขึ้นไป อย่า เอา ลงให้มันพอดีเลยดิ เย้ย เอ้ยเข้าไม่ได้เหรอวะ มันทำไมถึงเข้าไม่ได้ เอ้า มันขึ้นไปไม่ได้เหรอมันต้องขึ้นไปได้ดิ อ่ะจับดิจับดิครับ นะ จับดิเอ้า มันจับไม่ถึงแล้ว จับดิเป็นอะไร ทำไมจับไม่โดน จับดิตรงเนี้ยเอ้าอะไรของมันวะเอ้า เออ ทำไมอยู่ก็จับไม่ได้ตอนแรกยังจับได้เลยโอ้ยงง ย่า เอามันชนขอบนั่น อย่า กูจะเข้าหรือมันยังไม่เข้าเหรอ อ๋ออย่างนี้ป่ะ อ๋อ คือไฟก็คือเราจะจับอันที่มันเรืองแสงได้เท่านั้นแล้วไฟนี้ก็จะเวลาผมจุดมันก็จะเปลี่ยนไปตรงนู้นใช่ไหม ทำไม โอ้โหโอเค ผมนี่งงไม่จะเริ่มจากอะไรก่อน อย่า God damn it อย่า อ๋อต้องแปะมือไว้ป่ะ ดึงขึ้นมาแล้วก็แปะเรียบร้อย งั้นก็เอามาวนใช่ไหม ไอ้มานี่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 ออกมานี่ออกมาอย่าไปตีงั้น มันเอาไอ้ของมัน อย่าไปติดข้างบน อย่าไปติดข้างบนอ้อมมานี่ อย่าเพิ่งเตะออกมาติดทำไมเนี่ย มันติดอะไรของมันฟะ อย่างเงี้ยแล้วก็วนอ้อมโอเค เรียบร้อย จากนั้นก็ต้องขึ้นไปข้างบนอ๋อผมต้องใช้มือซ้ายดิผมต้องใช้มือซ้ายลากมาแล้วมือขวาแปะนี่เพื่อเอามือขวาโอเคเข้าใจแล้ว มา เป็นแล้วผมนะก่อนอื่นก็ จับตรงนู้นก็ได้ แล้วก็ปึ๊บอ้าวชิบหายไม่ก่อนอื่นต้องขึ้นมานี่เลยโอเค ขึ้นมา แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปึ๊บแล้วได้แล้วโอเคแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ แปะมาอ้าว แล้วไม่โดนเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ไอ้ เกี่ยวข้างล่าง ได้แล้วเนาะ แล้วก็มานี่ แล้วก็แปะนี่คึบหันมาแปะนี่แล้วก็โอเคเอามือขวาขึ้นไปบนยุบ นั้นก็ไอ้เฮ้ยไม่โดนเหรอวะ อย่าแปะนี่เรียบร้อยโอเคฮู้ แล้วไงต่อ มันบอกว่าได้แล้วอ้าวแล้ว โอ้ได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่ มันเปิดอะไรตรงไหน ฮะ มันเปิดแล้วเหรอเอ๊ะอะไรเปิด อ้อนี่โอเค พอได้อยู่ผมเนี่ย อะไรเนี่ย เขาวงกตเหรอ นี่คืออะไรโอเคโอเควิธีเล่น
To statues.
statue โอเค ทำอะไรได้
This advanced obstacle course is Designed to test your physical endurance and strength.
โหทดสอบกับความ
The rules are simple.
ถึกอะไรเงี้ยเหรอ
The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time.
ถ้าไฟดับ
However, when the lights turn on, you can look around but cannot move.
เคลื่อนไหวได้ ถ้าไฟเปิดมอง ไปรอบๆได้แต่ห้ามขยับ
You may move again once the lights turn back on.
ค่อยๆขยับไปตอนที่แสงปิดโอเคอู้
The lovable PJ Pug-a-Pillar will follow you. If PJ reaches you,
ไอ้หนอน ตัวนี้มันจะตามคุณไป
your test is over.
ถ้าเกิดมันตามคุณ ทันก็จะจบ
That's all. Good luck.
หวัดดี แล้วไปไงอะ ไปไงอะ เปิดสิ
It was always so
ดูแม่งออกมาถึงนี่แล้วมึงรีบให้กูเข้าสิ
They called me Mommy because I
โอ้โหต้องเข้าทางนี้แน่เลย
thing they ever had.
ไงมัมมี่
But they come for games
อือฮึ
and never.
ตบแม่งหนึ่งทีมันไส้
They left Mommy to die alone.
เขาปล่อยให้มัมมี่ตายอยู่คนเดียวใครทำกับมัมมี่บอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้มัมมี่
You worked here, so if anyone deserves to die.
นายทำงานที่นี่ ดังนั้นถ้าใครสมควรตายคือแกอ้าวผมไม่เกี่ยวมัมมี่ ต้องรอไฟดับโอเค นี่มันสควิดเกมชัดๆ <laughs> ห้ามขยับถ้าขยับคือตายเลยไหมเนี่ย วิ่งเลยไหมวิ่งวิ่ง มองไม่เห็น โอเค มองได้มองได้มอง โอเค ขึ้นนี่ขึ้นไป โอ้โหเอาแล้วไงมึง มันตามมาถึงนี่แล้วหยีโอเคตัวลงแล้วฟักดิชิตโอ้เร็วเร็วเร็ว โอ้ โอเคโอเค ยังไวอยู่ยังไวอยู่ขอแค่เราเร็วเอ๊ะเดี๋ยว จับได้ปะได้จริงด้วยฮู้อย่างนี้ก็จบแล้วโอ้ ตัวไม่ได้ขยับนะมันไหลเอง hard easy เหรอ medium เอา medium ถ้าเราขยับจะเป็นยังไงผมอยากจะรู้เหมือนกัน แต่ไม่กล้าลอง มองไม่เห็นม้วย ความมืดก็ยังน่ารำคาญเหมือนเดิม ไฟเนี่ยให้มันบ่อยๆหน่อย มองไม่เห็นเลยเลย มันมืดมากผมหมุนหน้ามองได้แต่ขยับ โอเค ดีมันบอกว่าหมุนหน้าได้ไม่งั้นผมไม่กล้าไม่จะหมุนหน้า นี่เสียงมันตามมาอยู่ให้มันไวได้ไหม เยอะ มันตามตัวกูอยู่ทำไมมันหยุดบ่อยจังว่าหลังๆเนี่ยฮะ มองไม่เห็นเลย โอเค มาถึงไหนวะไม่รู้โอเคตอนโดดไปโน่นนี่นั่นโอเค ปากลัวฮึดาโอล่าเอโต้กูล่วงแล้ว โอ้ยแม่งตามถึงนี่แล้วอย่างไวแต่ผมน่าจะทันอยู่มั้งไอ้นั่นอะไรสีแดงๆคืออะไรเอ้ยติดติดติดโอ้ ชิบหายแล้วต้องขึ้นไปบนกล่องอยู่ข้างล่างมันค่อนข้างช้าเฮ้ยเฮ้ยรัวไปยังว่ารัวจังวะเฮ้ยรัวจังวะเฮ้ย รัวไปนะตรงนั้นมันอะไรอ่ะผมต้องเกาะป่ะเป็นที่เกาะป่ะไม่แน่ใจ ชิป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  มันคืออะไรไฟตรงนั้นไฟส้มๆอย่า ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ อย่าแต่ได้ป่ะไม่ได้เอ๊ะได้นี่ได้นี่ วัด ไงต่อต้องไปไหนต้องไปข้างหน้าเหรอข้างหน้ามันมีอะไรต้องไปทางไหนตัวนั้นมันเกาะได้เดี๋ยวไปเกาะทำไม มาถูกทางบอลเนี่ยมันตามถึงนี่แล้วอันนั้นมันเกาะได้เดี๋ยวไปเกาะทำไม เอา มันก็อย่าหยุดเยอะดิ ต้องขึ้นไปทางนี้จริงๆเหรอ มองไม่เห็นเลย วัดเสียงอะไร กูมาถูกทางไหมเนี่ย เสียงอะไรวะ เหมือนตูติดอะไรไม่รู้กูออกไม่ได้ด้วยกูติดบั๊กมาเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค กูมาทางนี้ถูกป่าวะ ตูต้องไปทางไหนแน่เนี่ยต้องไปเหมือนต้องไปทางนู้นวะ กูติด อ้าวกูออกไม่ได้กูติดบั๊กแน่เลยแม่ง ผมออกไม่ได้เนี่ยกระโดดออกยังไงก็ได้ แต่มันบอกให้มาตรงนี้แม่งหลอกตูโอ้เอาออกได้เฉยโอเค ช่างแม่งแล้วตูจะขยับใครจะทำไม ดึงขึ้นไปเลยดึงขึ้นไปเลยดึงขึ้นไปเลย โอเค น่าจะรอดแล้วใช่ไหม หยุดเกมยังไง ไม่รู้อะตูไม่สนแล้วอ้าว เอ๊ะ ไม่ทำอะไรได้เลย แล้วตูมาที่นี่ทำไม มีทางออกอื่นไหม อ้าวนี้มีหลุมด้วยนี่ อ๋อหลุมนี้เหรอต้องไป โหยแฮน แล้วอะไรเกิดขึ้นทำไมอยู่ตกใจ
You go.
ยี่ไปแล้ว
You won. Come back and Mommy will give you the code.
นะ
Pinky promise.
วัดเหรอ คุณเธอว่าผมชนะแล้ว กลับมาแล้วมัมมี่จะให้ของรางวัลโอเค
Mommy
สัญญาเลย
you
ก็เอามาเลยก็ได้มัมมี่
just decided you won.
นี่อะไรนี่พ่อลูกเหรอ Mommy Long Legs Family อ๋ออันนี้แม่นี่พ่อนี่ลูก มัมมี่บ่นอะไรเนี่ย <laughs> ไปแล้ว ดูมัมมี่ขำเดี๋ยวนะมัมมี่มันตามตูดกูมาเปล่าเนี่ย <laughs> ชักเริ่มเสียวๆ มัมมี่บอกทำไมแกถึงไม่ฟังคำสั่งฉัน มัมมี่มันตามมาบอกว่าเสียงไม่อยู่ข้างหลัง ต้องไม่สนแล้วต้องไปดีวะ เสียงไม่อยู่ข้างหลัง มัมมี่เป็นไรเปล่ามัมมี่ โอเค ว่า มืดอีกเช่นเคยทางไหนต่อข้างบนโอ้โหมองข้างบนนี่รู้เลย คิดไม่ออกมองด้านบนนะผมนะ <laughs> ส่วนใหญ่จะมีนี่ให้เราขึ้นมาได้โอเคตบสักหนึ่งทีมันไส้ ตอนนี้อยู่ที่ไหนอันเนี้ย ขึ้นกระไดมาโอ้ จับอะไรไม่ได้เลยกด E ได้ไหมหมุนไม่ได้โอเคปล่อยมันนี่อะไรเนี่ย Water treatment rotate 90 degree rotate bottom อ๋อเอ๊ะ นี่ไงมันน่าจะมีบอกป่ะ ที่การทำอะไรยังไง อ้าวไอ้ที่เก็บมามันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ transfer request เท่าที่ลองอ่านดูรู้สึกว่าเขาบอกมัมมี่นี่เขาใจดีกับเด็ก ผู้ใหญ่ช่างแม่งอะไรอย่างงี้ <laughs> ผมลงมาดูก่อนว่าเราต้องทำอะไร ไม่มีอะไรให้จับใช่ไหมรอบนี้ โอเคที่ต้องทำก็น่าจะเป็น เราต้องไปที่ game station นั่นปะแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยเพื่อเปิดทาง ไหนลองเลื่อนดู ก็คงทำไม่ได้บ้างจังไปเรื่อย ก่อนอื่นต้องให้มันมาตรงนี้ก่อน อ๋อนี่ rotate 90 ดีกรี ไปบน 90 องศาอันนี้ rotate ไปล่าง 90 องศา อ้าวฮะโอเค <laughs> เววัดก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> งงงครับผมนะแต่ก็เหมือนจะได้แล้วหรือเปล่า ไปตรงนี้ได้ อ้าวตรงนี้ห้ามไปโอเค มันมีอีกสองทางก็กระโดดไปก็ได้เลยเปล่าวะ เรามาถึงนี่แล้วก็กระโดดไปได้เลยปะ เบส <laughs> เกมบอกมึงอย่าโกงได้ไงวะมันก็อยู่ใกล้ๆโอ้โห เกมแม่งโกง <laughs> มันกระโดดไปถึงได้นะเว้ยมันก็อยู่ใกล้ๆเกมบอกไม่ได้มันต้องทำทางจะเดินไปได้อะไรอยู่วะมีกำแพงล่องหนบังอย่างนี้ก็ได้แหละ <laughs> โอเค งั้นเราทำใหม่ก่อนอีกก็นี่นี่ฮึบฮึบมานี่ นี่ทีหนึ่ง มันก็จะมานี่แล้วไงต่อเอานี้ ไม่ไออันเนี้ยต้องห้ามขยับเลยให้มันอยู่ตรงนี้เข้าไว้แล้วต้องขยับตรงสีฟ้าแทน สีแดงต้องให้มาอยู่ตรงฝั่งเรานะถูกแล้ว ประเด็นก็คือสีฟ้า สีฟ้า เอามันขยับไปด้วยกันเหรอ แต่ว่า เราก็ลงไปทางนั้นได้ปะ ผมลองไปดูดิ มันไม่จำเป็นต้องให้สีส้มมันมาอยู่ตรงนี้อย่างเดียวปะมาตรงนี้ก็ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไม่น่าได้ตรงนั้นมันขึ้นไปไม่ได้งั้นก็ต้องให้สีส้มมาอยู่ตรงนี้ไม่ว่ายังไงก็ตาม แต่รอบนี้ต้องให้สีฟ้าไปอยู่ฝั่งซ้ายบ้าง แล้วก็หมุนแต่สีส้มมาอย่างนี้ก็ได้ เพราะสีส้มนี่เราหมุนเดี่ยวๆได้สีฟ้ามันก็แค่จะหมุนสีส้มไปด้วย ไม่น่ายากนะ ตึ๊บเรียบร้อยนี่จะไปด้านซ้ายได้ แปะ
Meow, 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 buzz.
น่ารักเชียเอ็งเป็นเสือหรือเป็นแมวลายเหมือนเสือ แต่ร้องยังกับแมว นี่อะไรคันโยก หญ้า อ๋อนี่ขึ้นอันนี้ลงอันนี้ขึ้น เว้ยวัด ก็ต้องขึ้นไปเรื่อยปะ สุดแค่นี้โอเค นั่นคืออะไร โอ้โอเคก็แค่ของเก็บธรรมดานี่ปุ่มอะไร วะ คืออะไรผมต้องกดอะไรบ้าง อ๋อเป็นการเลื่อนทางโอเค เราต้องโยกทางเปลี่ยนทางนี่เหรออ๋อให้มันลำเลียงเป็นแถวเดียวกันแน่เลย ทางนั้นลงไปกัน คือผมต้องเอาไอ้ข้างล่างเนี้ยให้มันเลื่อนขึ้นมาข้างบนเลยไง เดี๋ยวดูก่อนว่ามันไปทางไหนอยู่ตอนนี้ จับตี ลงมาข้างล่างสุดโอเคตอนนี้มัน เราต้องให้มันขึ้นมาทางนี้ป่ะลองเปลี่ยนทาง เพราะถ้าไปตรงนั้นผมไม่ได้อะไรตอนนี้เราพามันขึ้นมาทางนี้แล้วเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูว่าผมนะว่าไงต่อ ปริศนาไม่ยากขนาดนั้น โอเคมันก็จะเลื่อนขึ้นมาแต่มันก็จะล่วงตรงนั้นเราต้องแปะตรงนี้เพื่อให้มันขึ้นไปข้างบนต่อโอเคขึ้นไปทางสีฟ้า จากนั้นก็ตรงโน้นป่ะ ขึ้นแบบนั้นโอเค ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนั้นก็ตรงนี้ ปึ๊บไปโน่นมันก็จะมาตรงนี้จากนั้นก็ เลื่อนไปทางนั้นก็ถูกแล้ว อ้าวแล้วมันจะขึ้นไปยังไงอ่ะ เอ้า thank you เอามาทำอะไรอ่ะ อ๋อ toy scan คือเราต้องเอา toy จากตรงนั้นมาสแกนข้างหน้านี้แน่เลยผมเพิ่งจะเห็นแม่งเอ้ย รู้แล้วเราทำไง
Meow, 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 buzz.
ใช่เราไม่ต้อง เราไม่ต้องทำอะไรมากขนาดนั้นผมเพิ่งจะเข้าใจแม่ง เราแค่เอามันขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นไปอีก ลืมระบบทอยสแกนไปเลยว่าต้องทำไง ขึ้นมา แล้วก็ ชิมหายแปะไม่ได้แล้วลงไปนิดนึง เยิบแล้วก็แปะเต็มหน้าขึ้นมา แปะอีกรอบหนึ่งมาทางนี้ แล้วก็ลงไป นั้นก็ยึบย่าเรียบร้อย พอได้อันหนึ่งก็ จบเลยแล้วก็ไปเลยแม่ง ผมก็งงตั้งนานว่าต้องทำไง ใช่พอได้อันนี้ปุ๊บแล้วก็แค่ไปเปลี่ยนแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งได้แล้ว อะไรของมันว่าแค่กระโดดขึ้นมากูจะมึนหัวทำไมเนี่ย ขากระแทกเลยไง ทีนี้เราก็จะขึ้นไปด้านขวาไม่ได้ขึ้นไปก็ไปด้านขวาแล้ว กดมานี่ พอทอยสแกนเสร็จแล้วก็น่าจะไปอะไรต่อได้เดี๋ยวต้องลองดู พอรู้แล้วควบคุมไม่ยากโอเค มาแล้วเสร็จ เอาไปทอยสแกน ก็จะเข้าตรงนี้ได้ก็แค่นั้นแหละแม่งทำให้มันยากทำไมต้องยืนมงงตั้งนาน เย้เบเบ้ ว่าแต่งงว่าตรงกลางมันเข้าไปได้ยังไง ก็คงไม่ต้องเข้าหรอกตรงมาตรงนี้ก็จบตั้งนานแล้วแม่ง มัวแต่มึนโทษท่านโอ้ คืออะไรตรงนี้ เข้ามาได้นี่ห้องอะไร โอ้มีวิดีโอแดง มีเครื่องเล่นวิดีโอแดงแต่หามีโอ้ มีไฟประหลาดตรงนี้สามารถจิ้มได้จิ้มทำไมจะว่าไปเล่น ไป แถวนี้อาจจะมีวิดีโอแดง คอยดูไว้แล้วกัน เข้าไม่ได้ โอ้ มีไฟโอ้ ตรงนู้นสามารถแปะได้ปะ แปะแล้วเอาไปไหนอ่ะ <laughs> จะลากยาวไปโอ้โอ้ยเดี๋ยวเห็นข้างบนเราลองไปฝั่งนู้นดู ยืบ ยา no <laughs> ไม่มีแรงเหวี่ยงเลยแม่ง ลงมาตายคาที่ ยังไม่จบนะจริงเลย <laughs> ลุกขึ้นไม่ลุกได้ไหม เราต้องไปดูฝั่งนู้นว่ามีอะไรครับผมเนี่ย โอเคแล้วก็จะจับมาแล้วก็วูบ เอ๊ะ อ้าว เมื่อกี้ตัวรอดได้ยังไงฟะตกใจ เหวี่ยงทาซานมันเหวี่ยงไปได้ใช่ไหม ฉันไม่เคยพูดนะว่ามันง่าย <laughs> แต่จะรู้ว่าใครมันพูดให้กำลังใจเราเหลือเกิน อึ๊บ กระโดดยังไงวะ <laughs> ปกติจะพอดีรอบนี้ไม่พอดี ใช่มีแผนให้เธอแผนอะไรอะ ลุกขึ้นมา มันไปได้จริงเหรอมันกระโดดไปได้อยู่ใช่ไหม ปกติจะกระโดดง่ายๆไหมรอบนี้มันแลดูยากยาก มันก็ไม่น่าได้ยากขนาดนั้นนะกูทำให้มันยากทำไมโอ้อ๋อต้องมาแปะตรงนี้ป่ะเอ๊ะเดี๋ยว แต่มันไม่ให้เอามือเข้าไปนี่ ต้องทำอะไรก่อนมั้ง ก็น่าจะต้องเล่นนี่ก่อน เล่นยังไง ฮะ เราก็จะมานี่ดึบ แอนดึบ อ๋อมันก็จะเปิด มันก็ยังติดกรงอยู่ป่าวะ แล้วไงต่ออ่ะ มันก็ยังปิดกรงอยู่ปะ เฮ้ หึ อ้าว ทำไมอันนี้มันไม่มีกรง อ๋อถ้าเอาสองอันแม่งจะมีกรง เอ้า ก็แปลว่าเอาแค่อันเดียวก็พอเงี้ยเหรอ ไอ้ห่าเดี๋ยวดูก็เอาสองอันตั้งนาน แล้วแปะมานี่เคลียร์ออกให้หมดแล้วก็รีบไปยา ขึ้นมาแล้วก็แปะปุ้งเรียบร้อย นั่นก็รีบเข้ามานี่โอเค แปะสักหนึ่งทีดึงแม่งลงมา ไม่แล้วกลับมาทางเดิมป่าวะเว้ยวะโอ้เข้านี้ได้ เอ๊ะกดอะไรไม่ได้ ทำไมแล้วเราเข้ามาตรงนี้มันจะมีอะไรไหม ไม่ใช่วันนี้ก็ทางเดิมป่าวะ What <laughs> ไม่ใช่เรากลับมาทางเดิมทำไม ประตูเหลืองนี่ผมว่าเข้าไม่ได้ ทำไมมันถึงให้เราเปิดประตู เพื่อจะกลับมาทางเดิม เราต้องทำอะไร แล้ววิดีโอแดงนี่มันเปิดได้ไหมไม่ได้ไม่มีวิดีโอ โอ้ ฮะ แล้วตอนนี้ผมกลับเข้าไปไม่ได้แล้ว ต้องไปทางไหนต่ออะ เฮ้ กลับไปทางเดิมเหรอ ฮะ ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันปิดไม่เข้าแล้วอะ โอเค <laughs> ไปก็ได้ทั้งนั้น ไม่เราเข้ามาทางเดิมคือตรงนี้ได้ แต่มันก็เท่ากับว่าเราไปทางเดิมอยู่ดีตอนแรกเราไม่ได้เข้านั้นอยู่แล้วเรามาอยู่อย่างนี้อยู่แล้วใช่แต่ว่าอ้าวแล้วต้องทำอะไรอะ กลับมาทางเดิมงงๆเมื่อกี้เหมือนเห็นว่ามันมีไอ้นั่นอยู่เว้ยตรงเนี้ย ผมว่าเราน่าจะต้องต่อตรงนั้นแน่เลยประเด็นก็คือจะต่อยังไง ผมพอจะเข้าใจแล้ว คือเราต้องเปิดประตูนี้แล้วก็เอามืออันนึงแปะนี่แล้วก็อีกมือนึงแปะนู้นแน่เลยให้เดา ประเด็นคือต้องพอแปะตรงนู้นเสร็จเปิดมาต้องรีบวิ่งมาแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปล่อยนู่นโอเคมีเวลาจำกัดเข้าใจแล้วมา ดึงนี่ยืบดึง ปล่อยมือมานี่เข้านี่ แปะนี่ได้แล้วก็เพ่นเลยจับนี่ ดึงไปแล้วโอเคแปะนี่เปิดประตูแล้วก็รีบไปเลย วูบอย่างนั้นก็มานี่ปึ๊บแล้วก็ยืบ จืบไปนู่นเรียบร้อย ก็แค่นั้นแหละ ไฟก็จะไปนู่นไปไหนวะเนี่ย แล้วเปิดไฟนั้นแล้วเข้าได้ใช่ไหม เสียงอะไรวะ เหมือนเสียงอะไรดังตึ้ง เอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรดังตึ้งแต่ว่าแล้วมันเปิดตรงไหนอะ เฮ้ เข้าตรงนี้มั้ง ตรงนี้น่าจะเปิดปะ เอาแบบ What ตัวล่วงมาตรงไหนกันเนี่ย ฮะ อ๋อ นี่อะไรเนี่ย เอ๊ะ อะ แล้วกูต้องไปทางไหนต่อเนี่ย อ๋อทางโน้น What the fuck
I asked you to play fair,
มาจากไหนมึง
and you cheated!
อะไร
Hate cheaters!
อะไร
We're going to play one last game!
เราจะมาเล่นเกมสุดท้ายเอาแล้วเหรอ
5,
ใจเย็นมัมมี่ อย่าโกงมาทางนี้เซ็กซี่เกินไป เธอเซ็กซี่มาก
9,
ทำไมต้องหันก้นมาทางนี้
7,
ฮะอะไร นับถอยหลังทำไม กูติดกูขยับไม่ได้กูขยับไม่ได้
4.
กูจับไม่ได้ อะ เอ๊ะ อ้าวอ้าววัด มันเกิดอะไรขึ้นวะ ฮะ อะไรเกิดอะไรขึ้น กูว่าเกมบั๊ก <laughs> ปกติมันเป็นอย่างนี้ป่ะ What the fuck is going on ผมจับไม่ได้ท่าน ตัวว่าน่าจะเกิดอาการบั๊กนี่กูเจออะไรวะเนี่ย <laughs> มัมมี่ครับ มัมมี่ไปไหนครับ มัมมี่โผล่มาโกงตูดให้ผมแล้วมัมมี่ก็หายไปเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าผมพักไว้เท่านี้ก่อนกันนะผมนะ ผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะผมนะ ผมพักแล้ว พยายามผ่านแทบตายมาเจออะไรวะเนี่ย ผมว่าผมน่าจะไปไหนไม่ได้น่าจะบั๊กผมจับข้างบนไม่ได้ ผมเดินออกตรงนี้ไม่ได้ มัมมี่โกงตูดแล้วก็หาย โลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ช่างมันละกันเรานี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมใครชอบคลิปนี้ดูกันใครแชร์แล้วก็เมน <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและผมนะเกิดใครอยู่ผมเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กดเยสเลยก็คือ bye หน่อยกูดไนท์พิว